อ่าเคยมีคนจ้างงานแปลกๆไหมแบบไปงานแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีค่ะจ้างไปเต้นงานศพจ้างไปเต้นงานศพ
ฮะ
ใช่ เพราะว่าเขาสั่งเสียไว้ก่อนแบบก่อนตายนะ ว่าแบบว่าถ้าสมมติว่าเขาตายเนี่ยห้ามเสียใจ ห้ามใครร้องไห้เลย
เออ
แล้วเอาโคโยตี้เอานิวนิวเอวเด้งมาเต้นให้เขาด้วย เอานิวนิวเอวเด้งมาเต้นให้เขาด้วย <laughs> อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
ไปคนเดียวหรือไปกับทีม
ไปเป็นทีมค่ะ ก็ไปกับน้องๆอีกสี่คน แล้วเราก็ยืนเด้งหน้าศพเลย พอพระสวดเสร็จเราก็จัดเลยค่ะ
ตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไง
<laughs> ก็แบบก็ทำให้เต็มที่อ่ะ เผื่อเขาแบบดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วขออนุญาตถาม คนในงานเด้งกับเราปะ อันอันนี้อันนี้อยากรู้ว่า กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราไป ในงานแบบนี้แล้วเข้าใจว่าผู้วายชนอยากสนุก แล้วเราลุกขึ้นไปจอยได้ไหม มีไหม
<laughs> มีมีเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะแบบไม่มีบรรยากาศมันก็เขาเศร้าอยู่อะเนาะ
อืม เนอะ
น่าใช่ แต่ก็คือแบบนะเราต้องเด้งอะมันคือหน้าที่ค่ะ <laughs>
เออก็เออ